ครับตอนนี้ที่เห็นนี่ก็คือ บรรยากาศของทะเลนะครับพัทยาใต้นะครับพัทยาใต้หรือว่าหาดจอมเทียน เรือที่เห็นนี่ก็เป็นเรือที่จะขึ้นไปเกาะช้างนะครับอัตราค่าโดยสารก็30 บาท ระยะเดินทางนั้น45 นาทีนะครับอันนี้ก็เป็นห้องโดยสาร ห้องกัปตันนะครับห้องกัปตัน ด้านหัวเรือก็จะมีนักเรียนนะครับนักเรียนเขาไปเรียนหนังสือที่บนเกาะจอมเทียน เขาจะใช้เวลาอีกประมาณ15 นาทีนะครับเราก็จะเดินทางไปถึงเกาะช้าง นะครับเกาะช้าง ตอนนี้ก็ประมาณ5 นาฬิกา 17:30 นาทีนะครับหรือว่า 5 โมงครึ่งตอนเย็นๆครับอากาศดีมากครับอากาศดีมากๆเลย คือบรรยากาศภายในเรือนะครับ เราก็ จะพาท่านไปชมนะครับนี่ก็เรือวางกับน้ำเป็น สาร ประมาณ ครับ ทะเลสวยงามมาก อันนี้ก็คือเรือครับเรือก็โจร วันนี้คลื่นไม่แรงเท่าไหร่นะคลื่นนะครับคลื่นค่อนข้างจะสงบนะครับ ค่อนสงบ แล้วก็ เห็นไกลๆนั้นก็เป็นเรือของนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยว ยุโรปนะครับที่พากันมาท่องเที่ยว เราเริ่ม ออกห่างจากพัทยากลางนะครับพัทยากลางซึ่งจะขึ้นสู่เกาะช้าง วันนี้คณะสื่อมวลชนจากจังหวัดเชียงรายมาแถลงข่าวงานเชียงรายดอกไม้งามนะครับที่ห้อง นานะครับแล้วก็ พากันเที่ยว นะครับพักที่พัทยาหาดจอมเทียนพัทยานะครับบรรยากาศ ตอนเย็นวันนี้นะครับดีมากๆครับ 17:30 นาทีนะครับที่เห็นใกล้ๆก็คือเกาะช้างครับเราใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ประมาณอีก คงจะไม่เกิน15 นาทีนะคงจะถึงแน่นอนนะครับเกาะช้างนะครับ ซึ่งเป็นหาดสวรรค์ของนักท่องเที่ยว ครับ สวยงามมากๆครับ